แม่เคยคิดฆ่าตัวตายแล้วนะ เร็วๆนี้เลย ช่วงที่ก่อนที่จะได้งานที่เนี่ย มันตัน มันตันทุกอย่างใช่ไหม แล้วอยู่ๆแฟนแม่ก็จับมือเนี่ยแหละ อืม ก็ให้กำลังใจกันสองคน ก็มีลูกนั่นแหละไอ้ตัวเล็ก เขาจะน่ารักไง เขาจะอ้อน เขาเห็นแม่ร้องไห้ไม่ได้นะ เขาจะเช็ดน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือลูกก็แหละค่ะ ลูกกับแม่เราเป็นแรงผลักดันที่จะให้เราสู้ต่อ
Chill Life ชิลล์ฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา
ชื่อจันแก้วเจนเชี่ยวชาญค่ะ ชื่อเล่นชื่อแก้วค่ะ เป็นนิติบุคคล ทำงานหนึ่งวันเข้ามาปุ๊บก็มาดูโทรศัพท์เหมือนแอดมินนะคะ คือเวลาเด็กๆในหอแจ้งซ่อมมีปัญหาอะไรก็เขาจะแจ้งมาในไลน์ก็แก้ปัญหาให้เด็กๆค่ะ แล้วก็จะมีจดน้ำไฟ แล้วก็ส่งส่งบิลค่าห้อง แล้วก็เก็บค่าห้องกับเด็กๆค่ะก่อนที่จะมาทำงานที่นี่เนาะ แม่เคยเป็นแม่บ้านที่แม่บ้านร้านซักผ้าค่ะ ที่หน้ามอมาก่อน ทีนี้แม่ก็เลยเกิดอาการป่วย ป่วยคือเป็นไข้หวัดสายพันธุ์เอ ก็เลยหยุดพักมาหนึ่งเดือน ทีนี้นายจ้างเขาก็มันไม่หายมันเป็นเรื้อรังมา นายจ้างเขาก็เลยให้ออก พอออกแม่ก็ตกงานใช่ไหมคะ ตอนนี้คือตกงานก็คือเงินเดือนแม่ก็มีแค่สองคนก็คือแฟนแม่กับแม่ เพราะว่ามีแม่แก่ๆหนึ่งคน อายุเจ็ดสิบสามแล้ว แล้วก็ลูกอีกสามคนค่ะ ลูกอีกสามคน แล้วทีนี้มันเงินมันไม่ไหว มันต้องมีงวดรถ มีหนี้สินมีอะไร แม่ก็เลยมาสมัครงานที่นี่ ตอนแรกสมัครเป็นแม่บ้าน แต่ทีนี้เจ้าของหอก็เลยถามว่าจบอะไรมา แม่ก็เลยบอกว่าแม่จบบัญชีมา แกก็เลยให้มาช่วยนิติคนเก่าค่ะก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็มีท้อบ้าง มีเหนื่อยบ้างเนาะ ทีนี้ก็ค่าใช้จ่ายของครอบครัวก็เยอะ แต่ก่อนก็แม่ก็เป็นลูกคนเดียวนี่แหละ แต่ก่อนแม่เป็นลูกคนเดียว มีคุณตา คุณตาคือแกมีเงินเดือน เป็นข้าราชการนะคะ แม่ก็ไม่ได้มาแบกรับอะไรเยอะ แม่ก็ไม่ต้องทำงาน เลี้ยงแต่ลูกอย่างเดียวค่ะ แล้วพอคุณตาเสียได้สามปีแล้วแหละตอนก็เลยต้องค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้น ลูกยิ่งโตก็ยิ่งเรียน ก็ยิ่งใช้เงินเยอะ แม่ก็ต้องมาทำงานที่นี่ ประสบการณ์การทำงานของแม่ก็คือแม่เคยทำงานบริการมาก่อน อืม แม่ก็เลยชอบงานนี้ มันเหมือนงานบริการเด็กๆ มันเป็นงานบริการอย่างหนึ่ง ค่ะ แม่ก็เลยชอบงานตัวนี้ จุดประสงค์ในการทำงานนี้ก็คือเพื่อจะมีเงินเดือน เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงแม่ ใช่แฟนแฟนของแม่นี่คือทำงานสองอย่างนะคะ เช้าเขา ตีห้าเขาต้องตื่นไปขับรถน้ำแข็ง ค่ะเลิกบ่ายโมง ใช่ บ่ายสองเขาต้องมาวิ่งแก๊ปเลิกสองสามทุ่ม เขาทำงานสองหน้าที่แม่ก็ทำงานแค่หนึ่ง ตอนแรกถ้าเกิดว่าเลิกห้าโมงแม่ก็จะไปขับแก๊ปนะ แต่ก็มันไม่ไหวมันร่างกายเรามันไม่ไหวเพราะว่าแม่ก็มีโรคประจำตัวอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นโรคเหนื่อยโรคหอบโรคอะไรของแม่แต่ละวันรู้ไหมว่าใช้เงินเท่าไหร่ไม่ต่ำกว่าสามร้อย วันหนึ่งนะคะเช้า ถ้าเกิดไปโรงเรียนคนโตก็วันละร้อยยี่สิบเพราะว่าเขาเรียนอาชีวะ มหาวิเอ่อวิทยาลัยอาชีวะ ใช่ คนสองคนกลางเขาก็เจ็ดสิบบาท ค่ะแล้วก็คนเล็กอีกสี่สิบบาท ช่วงเช้านะแล้วก็ให้ยายไว้วันละร้อย เพื่อจะซื้อข้าวซื้ออะไรอันนี้คือใช้ประจำวัน อืมแล้วก็ ค่ากินอีกกินต่างหาก ใช่นั่นแหละมันก็เลย ไม่ทำก็ก็ไม่ได้ไม่ทำก็ไม่ได้ค่ะ ก็ช่วยอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ ยังไม่รวมค่างวดรถ ค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะทุกอย่าง มันจะมีทุกเดือน เงินเดือนเงินเดือนของแม่ก็คือหนึ่งให้ยายแล้วก็ใช้หนี้ให้ยายคือมีหนี้หมู่บ้านอีกสามพันเดือนละสามพัน เงินเดือนแม่ไม่ได้เยอะอยู่แล้ว แม่เพิ่งเข้าทำงานเนาะแล้วก็ของแฟนก็ใช้จ่าย ไม่พอค่ะเงินเดือนสามหมื่นบอกตรงๆว่าเงินเดือนสามหมื่นห้าไม่พอบางครั้งแม่อด แม่จะกินชาเขียว ชาไทยวันละแก้วแต่ค่ากับข้าวจะเป็นแฟนแม่ที่ซื้อมาส่ง รถน้ำแข็งจะมาส่ง ทุกวัน มันก็จะ มีแค่นี้เราบางวันเราก็ประหยัด อดเพื่อลูกเพื่อลูกจริงๆเพิ่งรู้แต่ก่อนแต่ก่อนคิดอยู่ว่า ทำไมแม่กับพ่อเราถึงแบบกับข้าวมื้อหนึ่งเขากิน ป่นเนาะบ้านเราป่นปลาอะไรเงี้ยเขากินสองสองมื้ออะไรเงี้ย ก็ไม่รู้หรอก ก็เฉยเราก็ใช้กินของเราไปหมูกระทะไปกินกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ลูกแม่ลูกคนเดียวทนเลยไม่มีพี่น้อง ค่ะพ่อแม่สามารถเลี้ยงเราได้ ใช่แต่พอเรามามีลูกสามคนเอาละ อืมแล้วรู้แล้วว่าทำไมพ่อแม่ยอมอดเพราะเรา ใช่ค่ะเราเรายอมอดเพราะลูก เนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย รู้จริงๆอืม ไม่เคยคิดฆ่าตัวตายแล้วนะ อืมเร็วๆนี้เลยช่วงที่ก่อนที่จะได้งานที่เนี่ย ใช่ มันมัน มันตก เขาเรียกอะไรนะมันตันมันตันทุกอย่างใช่ไหมแม่เคยคิดฆ่าตัวตายแล้ว แล้วอยู่ๆแฟนแม่ก็จับมือเนี่ยแหละอืมก็ให้กำลังใจกันสองคนก็มีลูกนั่นแหละไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กเขาจะน่ารักไงเขาจะอ้อนเขาเห็นแม่ร้องไห้ไม่ได้นะเขาจะเช็ดน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยก็คือลูกก็แหละค่ะลูกกับแม่เราเป็นแรงผลักดันที่จะให้เราให้สู้ต่อ นั่นแหละ ก็คือลูกอย่างเดียวเลยบอกตรงๆค่ะก็ใช่ค่ะคือลูกแฟนแม่เขาก็ไม่ไม่มีอะไรแล้วไงพ่อแม่เขาก็เสียหมดอะไรหมดแล้วแต่เขาก็คือเขาอาจจะเหนื่อยที่สุดแฟนอ่ะคือเขาจะเหนื่อยที่สุดคือเขาต้องตื่นแต่ตีห้า เลิก งานสามทุ่มจนกว่าจะนอนก็สี่ห้าทุ่มเนาะแล้วก็ตื่นตีห้าแบบเนี้ยทุกวันเลยเขาไม่มีวันหยุดละค่ะ ลงน้ำแข็งเขามีวันหยุดแต่เขาไม่หยุดเลยหนึ่งปีเขาหยุดแค่สามวัน สามวันเพื่อจะไปทำบุญ ทำบุญครบรอบแม่เขาเสียที่ระยองแค่นั้นคิดดูว่าเขาจะ เหนื่อยแค่ไหนสิ่งที่ ทำให้เราจากท้อที่สุด ก็คือลูกลมหายใจมีแห้งสู่ตอก็คือลูก แต่ดีที่ลูกลูกสาวเขา เขาเขาเป็นเด็กดีอะค่ะเขาจะอยู่ติดบ้านเลี้ยงน้องช่วยเลี้ยงน้องช่วยทำงานบ้าน ยายก็แก่แล้วเจ็ดสิบเจ็ดสิบสาม อืมแล้วก็มีน้องดื้อๆซนๆอีกสองคนแรงบันดาลใจก็คือแม่กับลูกแค่นั้น ที่ที่ทำให้แม่มีชีวิตสู้ต่อเหนื่อยปานไหนไข่ปานเหนื่อยขนาดไหนไข้ขนาดไหนก็ต้อง ก็ต้องมาทำงาน ใช่นอกจากจะไม่ไหวจริงๆค่อยค่อยลาเจ๊อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ได้เรียนรู้จากอาชีพนี้ ก็คืองานบริการ ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเด็กเราบริการกับเด็กๆดีเนาะ คือหอก็คือเด็กๆก็คือเป็นเหมือนลูกค้าเราเขาเอาเงินเดือนมาให้เรา เราบริการเขาดีน้องส่งซ่อมนู่นนี่นั่นเรารีบทำให้น้องมันก็จบจบไปก็ ก็เนี่ยค่ะคือ สิ่งที่แม่ภูมิใจ ตัวตัวนี้จริงๆ <laughs> ค่ะในการทำงานนะคะ ประทับใจเหรอก็มีหนึ่งผู้ปกครองเอาของมาฝากเด็กๆก็มีอะไรเขาก็เข้ามาคุยกับเรา ค่ะแบบมีทะเลาะกันบ้างเด็กๆเนาะนักศึกษาก็มีนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาแม่ก็เรียกคุยแล้วก็ ก็เขาก็ไม่ไม่ไม่มีกระทบกระแทกกันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราเคลียร์ปัญหาให้เด็กๆทุกห้องอยู่อย่างมีความสุข เนี้ยค่ะเราก็มีความสุขแล้วที่ไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรมากใช่ไหมล่ะลูกใช่เรารีบแก้ปัญหาให้เด็กๆให้อยู่อย่างมีให้อยู่อย่างสงบ ใช่เราก็อยู่ได้แล้วค่ะ ก็อยากขอบคุณเด็กๆทุกคนแล้วขอบคุณเจ๊ที่ให้โอกาส ที่ ให้มาอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ขอบคุณงานขอบคุณเราด้วยแล้วก็ขอบคุณเด็กๆด้วยที่ไม่ดื้อ <laughs> ไม่ดื้อเท่าไหร่ค่ะใช่ถ้าเราพูดดีกับเด็กบริการดีกับเขาจริงใจกับเขา ใช่ค่ะเขาก็ จริงใจกับเราแล้วก็พูดกับเรากล้าเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แม่ก็คือคนเอ่อตัวแม่เองคือจะมีน้องๆมาแบบหลายรูปแบบใช่ไหมมีดื้อบ้าง มีเราสั่งเราก็บอกน้องค่ะก็มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ้างแต่เราก็พยายามคุยกับน้องดีๆให้เหตุผลน้องแม่ก็จะมีดุบ้างแต่ว่าไม่ได้ดุแบบ ไม่ได้ดุแบบ แบบฐานะน่าเกลียดอะค่ะ ก็คือเราคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุยไม่ได้แม่ก็จะใช้กฎระเบียบเข้ามาแทนอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆก็เข้าใจ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ